เรื่องราวความเป็นสายปาร์ตี้เมาแบบหัวราน้ำและลุคแบบ bad หน่อยๆ คงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ติดตัวแจ็คกรีลิชดาวเตะ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จากค่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปตลอดกาลอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถ้ามีข่าวเชิงลบผู้คนมักจะเชื่อใจแบบสนิท โดยไม่ต้องสืบสาวเรื่องราวมาก่อนเลยว่า มันคือเรื่องจริงหรือไม่ มันใช่ fake news หรือเปล่า โดยเฉพาะประเด็นล่าสุดครับที่มีการแคปภาพเป็น mention คุยกันระหว่างแจ็คกรีลิชกับอลิซาเลมันนักเตะสาวจากยูเวนตุสซึ่งเธอนะครับเป็นอดีตแฟนสาวของดักลาสลุยแจ็คกรีลิชเม้นไปในทางเชิงชู้สาว ขอเคลมแข้งหญิงรายนี้จนมีคนแห่แชร์กันกลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียล เอาแค่คนใกล้ตัวก็เห็นแชร์ประเด็นนี้กันเยอะมากๆครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมา เดี๋ยวเราจะพาไปเคลียร์กันในช่วงข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
เรื่องนี้ครับมันเริ่มมาจากเพจฟุตบอลเกรียนๆของต่างชาติเพจหนึ่งเนี่ยมีการแคปภาพแจ็คกรีลิชขุนแผนแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ได้สวมบทเป็นอาหวังเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของอลิซาเลมันแข้งสาวสวยที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกฟุตบอลหญิงกับยูเวนตุสซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าเธอเนี่ยเลิกรากับดักลาสลุยแฟนหนุ่มของเธอที่อยู่สโมสรเดียวกันไปแล้ว จากภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือแจ็คกรีลิชเนี่ยคอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันแม่นะจ๊ะก่อนที่อลิซาเนี่ยจะตอบกลับมาว่าฉันยังไม่ได้เป็นแม่นะแกแต่ก็ขอบคุณนะ จากนั้นก็มีข้อความที่แจ็คกรีลิชครับโชว์ความเป็นขุนแผนเมืองแมนเชสเตอร์ว่าผมสามารถเปลี่ยนสถานะให้คุณได้นะ อารมณ์เหมือนเชิงว่าคุณสามารถเป็นภรรยาผมและเป็นแม่ของลูกได้นะ เรียกได้ว่าแพรวๆซะเหลือเกินครับ เมื่อภาพนี้หลุดออกไปเนี่ยบอกได้เลยว่าแชร์กันยับครับ เพราะภาพลักษณ์ของแจ็คกรีลิชเองเนี่ยมันมาทางนี้อยู่แล้ว คนมันก็เลยชอบกันไปใหญ่ครับ โดยไม่ได้มีการเอะใจกันเลยครับว่ามันเป็น fake news หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเชื่อกันอย่างสนิทใจว่ามันคือเรื่องจริง หลายคนครับพยายามเข้าไปใน ไอ จี ของอลิซาเลมันเพื่อตามหาคอมเมนต์ของแจ็คกรีลิชอย่างน้อยก็เข้าไปกดไลค์หรือเข้าไปแซวให้รู้ตัวหน่อยก็ยังดี แต่ปรากฏว่าหาคอมเมนต์ของแจ็คกรีลิชไม่เจอเลยครับมีหลายคนเข้าไปเมนว่าแจ็คคอมเมนต์นายอยู่ไหน สุดท้ายก็ถึงบางอ้อเลยครับ เคลียร์กันชัดๆครับว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เป็นการผลิตคอนเทนต์ปลอมๆขึ้นมา ซึ่งก็มีการยืนยันและเคลียร์กันชัดๆนะครับจากฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวขวัญใจชาวโซเชียลอีกหนึ่งเสียงว่าไอ้รูปที่แคปแชทของแจ็คเนี่ยที่ไปเม้นเลมันเนี่ยคือของปลอมมันไม่มีอยู่จริงๆ เป็นภาพที่ถูกทำขึ้นมานั่นเอง แม้เห็นแบบนี้นะครับอยากให้แจ็คกรีลิชเนี่ยฟ้องกลับซะให้เข็ด เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเขาเนี่ยถูกมองไปในทางลบมากกว่าเดิม มันอาจจะเป็นเรื่องตลกของใครบางคนนะครับแต่กับอีกคนเนี่ยมันไม่ตลกด้วยนะสิครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ไม่ fake และเป็นของดีแท้แน่นอน อยากให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับ นั่นก็คือ Clearmen Ultra Scrub Recharge ซึ่งเหมาะกับผู้ชายที่ออกกำลังกายไลฟ์สไตล์จัดเต็มอัปเกรดเพื่อหนุ่มสาย active อย่างแท้จริง ส่วนครั้งหน้าในข่าวนี้พี่เคลียร์จะมาเคลียร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ริสจิวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค